ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมกันเปิดต้นคริสต์มาสทั่วประเทศอีก สี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วทางทททล่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ร่วมกับเซ็นทรัลพัฒนาตอบโจทย์ในส่วนของนโยบายรัฐบาล Thailand Winter Festival ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดต้นคริสต์มาสแรกสำหรับการเปิดตัวงานเฉลิมฉลองเทศกาลที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นะคะและที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าครั้งนี้เป็นการเปิดตัวคริสต์มาส art toy เป็นที่แรกถือว่าเป็นหนึ่งใน must see ที่จะต้องมาในช่วงวันเทศกาลเทศกาลปีใหม่นะคะและที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เราได้มีการขยายพื้นที่ในส่วนของความร่วมมือกับเซ็นทรัลพัฒนาไปอีก สี่สิบสอง สาขารวมถึงทั้ง สิบเอ็ด อัตลักษณ์ ต้นคริสต์มาสที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการกระจายตัวทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวตรงนี้เองเนี่ยนะคะในช่วง สอง เดือนสุดท้ายเราก็คิดว่าเป้าหมายที่ทางรัฐบาลหรือแม้แต่กระทั่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องการที่จะปักหมุดหมายให้ประเทศไทยและทุกๆเมืองเนี่ยเป็นเมืองน่าเที่ยวที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสและก็ตอบโจทย์ในส่วนของรายได้และก็จำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้เองเราก็ได้รับข่าวดีนะคะว่าประเทศไทยกรุงเทพมหานครได้ถูกโหวตให้เป็น Best Destination สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า โดยนิตยสารชื่อดังซึ่งว่ามีอิทธิพลในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะก็คือ Travel and Leisure อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานเทศกาลที่จะตอบโจทย์ในสิ่งที่เราได้รับมาค่ะ
ค่ะทางกทมล่ะคะ
กรุงเทพกรุงเทพมหานครพร้อมต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มา พบความสุขที่นี่มาใช้ความสุขที่นี่ แล้วมาท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอให้ฝากงานในวันนี้ไว้หน่อย
ค่ะ ก็ทางเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะโทษนะเอ่อทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือทางกรุงเทพมหานคร และจริงๆแล้วอีก ถึงเอ่อทุกๆจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศไทย เพราะเซ็นทรัลพัฒนาเรานอกจากเราเปิดต้นคริสต์มาสที่นี่นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้ว เรายังเปิดต้นคริสต์มาสทั่วประเทศไทยอีก สี่สิบสอง สาขา ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ทางท่านผู้ว่านะคะ ก็ได้เรียนแล้วนะคะว่าเรามีต้นคริสต์มาสที่เป็นอัตลักษณ์นะคะของท้องถิ่น เช่นที่สมุทรสาครนะคะ เราจะมีต้นคริสต์มาสเกลือนะคะ ที่ขอนแก่นจะเป็นต้นคริสต์มาสผ้าไหมนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นที่โคราชก็จะเป็นต้นคริสต์มาสของเอ่อด่านเกวียนนะคะ เหล่านี้ก็อยากจะให้ทุกๆคนออกมาร่วมกันสัมผัสต้นคริสต์มาสของเราทั่วๆประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้เราก็ต้องการเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะร่วมกันเฉลิมฉลอง Thailand Winter Festival ซึ่งจะจัดในทุกๆพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครและในอีกหลายๆเมืองนะคะในหลายๆกิจกรรมเชิญชวนค่ะประสบการณ์ที่นี่อยากจะให้มาสัมผัสด้วยตัวเองเพราะที่นี่ Amazing Thailand Your Story Never End ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่ภูเก็ตสวยมาก
เรียบร้อย สวยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว insert แป๊บหนึ่งนะคะ
สวยมาก
ครับ
ขอยืน
สวยมาก
insert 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 แป๊บหนึ่งครับ
ยืนยืนยืนครับยืนขั้นสองก็ได้ครับผม
ยืนขั้นสองได้ใช่ไหมคะ
ยืนขั้นสอง insert ครับ
ข้างบนเลยก็ได้ค่ะ
อ่า insert ครับอ่าสี่คนอ่ายืนชิดๆกันครับอ่าชิดๆ
โอเคค่ะนี่ก็เลยค่ะ
กูก็พูดคำถามเหมือนมึงอะครับ มองกลางครับมองกลางกล้องอ่ากล้องได้อ่า
กล้องไหนบอกเลยนะครับ อยากได้ภาพนะครับบอกได้เลยนะครับ
กล้องเหลืองไม่พูดเลย
ยกมือบอกได้เลยครับ
นั่นไงสูงสูงโดดขนาดนั้นชั้นชั้นเจ็ด
สวยมาก
จอยดอกมงวันนี้หลายรอบแล้วนะวันนี้
กล้องไหนยกมือเลยนะครับ